ทำให้เราเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ใช้กระบวนการเนี้ย มันเป็นโอกาสที่ดี เราผ่านมา 15 ปีเต็มๆ จนถึงวันนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2551 คือตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ถึงศาลฎีกา เราต่อสู้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและข้อเท็จจริง แล้ววันนี้เนี่ยก็ทำให้ เราก็พบว่าชีวิตมันก็ โล่งใจ โล่งใจเราก็รู้ว่าต่อจากนี้ไปเส้นทางชีวิตเราจะทำอะไรต่อไปแล้วมันเป็นคดีสุดท้าย ก็ เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ไปต้องทำอะไร แล้วใน15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นบทเรียนหนึ่งของชีวิตเราที่ทำให้เรารู้ว่า หน้าที่สื่อมวลชนเราทำหน้าที่สื่อมวลชนมาตลอดเหมือนน้องๆพี่เป็นนักข่าวเหมือนน้องๆเราจะใช้ชีวิตเราต่อจากนี้เป็นต้นไป ทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ยังเหลือคดีอื่นอีกไหมหรือหมดแล้ว
พี่ปองเหลือแต่กปปสอุทธรณ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของพี่ปองเนี่ย ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ก็รอการลงโทษ
ครับ
แล้วก็เราก็รอการลงโทษ